ค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เรื่อง การจัดกลุ่มวัสดุโดยใช้สมบัติของวัสดุเป็นเกณฑ์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ถัดจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เป็นเรื่องเดียวกันนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมนะคะ การจัดกลุ่มวัสดุโดยใช้สมบัติของวัสดุเป็นเกณฑ์นะคะ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไปแล้วนะคะ ว่าสมบัติของวัสดุ มีก็คือเช่นพื้นผิวเป็นเกณฑ์ อาจจะเป็นผิวเรียบหรือขรุขระ ความยืดหดเป็นเกณฑ์ อาจจะยืดหดไม่ยืดหด หรือว่าการยอมให้แสงผ่านเป็นเกณฑ์ อาจจะใสหรือขุ่น หรือสมบัติการบิดงอนะคะ ใช้บิดงอได้บิดงอไม่ได้เป็นเกณฑ์ หรือใช้สมบัติความแข็งอาจจะแข็งหรืออ่อนนุ่ม หรือรูปร่างนะคะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม หรือว่าใช้สมบัติของสี ใช้สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินเป็นเกณฑ์นะคะ แต่สำหรับ คลิปนี้นะคะ ที่นักเรียนเห็นไปแล้วนะคะ อันนี้ใช้ความแข็งเป็นเกณฑ์ใช่ไหมคะ ความแข็ง ใช้ความแข็งเป็นเกณฑ์ก็จะมี มีแข็งใช่ไหมคะ มีแข็งกับนุ่มใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนได้จัดกลุ่มไปแล้วนะคะสำหรับหน้านี้เราก็ทำไปแล้วในคลิปที่แล้ว เรามาดูต่อ ต่อจากหน้า หนึ่งร้อยอ่าหน้านี้คือหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ ต่อไปเรามาดูหน้าหนึ่งร้อยสามสิบหกนะคะ ค่ะ ให้นักเรียนตอบคำถามหลังกิจกรรมนะคะ นักเรียนจัดกลุ่มวัสดุได้กี่กลุ่มนะคะ อ่ะ ดูเลยนะคะ อะไรบ้างอ่ะถ้าใช้อันนี้คือเมื่อกี้เราจัดกลุ่มโดยใช้ความแข็งนะคะ อ่ะถ้าใช้ความแข็งเป็นเกณฑ์ในการจัดกลุ่มวัสดุสามารถจัดกลุ่มวัสดุได้เป็น อ่ะ สองกลุ่มนะคะ ดังนี้นะคะก็คือ อ่ะความแข็งนะคะ หนึ่งคือความแข็ง ความแข็ง ได้แก่ อ่ะก็จะมีหุ่นยนต์สีไม้ อ่ะมีหุ่นยนต์ สีไม้ กระดุม จาน แล้วก็ขวดแก้วใช่ไหมคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะใช้ ความนิ่มนะคะ ความนุ่มนิ่ม ใช้ความนุ่ม ได้แก่ มีหมอน ผ้าเช็ดตัว ตุ๊กตานะคะ หมอน ผ้าเช็ดตัว แล้วก็ตุ๊กตานะคะ ต่อไป สิ่งของข้อใดจัดอยู่ในกลุ่มสีแดงนะคะ สิ่งที่จัดอยู่ในกลุ่มสีแดง ที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็จะมีกระดุมและผ้าเช็ดตัวใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนลงไปเลยกระดุม กับผ้าเช็ดตัว ต่อไป เรียบใสสีเขียว เป็นสมบัติของสิ่งใด นั่นก็คือขวดแก้วใช่ไหมคะ เป็นของขวดแก้วนะคะ ดูหน้าประกอบนะคะ หน้าประกอบก็จะมี หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะคะ ดูหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ประกอบ ข้อสี่สรุปการทำกิจกรรมนี้ได้อย่างไร อันนี้ให้นักเรียน นำ ข้อความสีข้อความนี้มาเติมเองนะคะ คุณครูไม่เฉลยนะคะ อย่าลืมส่งงานนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ